ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า ให้อาหารไก่ ดูวิวสวยๆ ดอกไม้สวยๆจ้า พัดกระตรงกระตาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนพี่น้อง ฟ้าสว่างสว่างสดใส แต่เย็นนิดๆ รถซาก็เยอะ รถก็ไม่มีจะไป ขี่ไปไหนมาไหนเลย ให้อาหารไก่ ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า ยังเป็นหน่วยมาอีกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ฟ้าสว่างสว่างสดใส แต่เย็นนิดๆ ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า โอ้โห มันไม่นิดละพี่น้องเอ้ย ยังเป็นหน่วยมาอีกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ รถซาก็เยอะ รถก็ไม่มีจะไป ขี่ไปไหนมาไหนเลย รู้ว่าตื่นนี่อย่างไกลกันเลย วิ่งเตลิดเปิดเปิง รู้ว่าตื่นนี่อย่างไกลกันเลย วิ่งเตลิดเปิดเปิง สดสวยยามเช้า วันจันทร์นะคะทุกท่าน โอ้โหมันไม่นิดละพี่น้องเอ้ย ลมเมื่อคืนนี้แรงจัง ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า นะคะ รถสาก็เยอะ รถก็ไม่มีจะไป ขี่ไปไหนมาไหนเลย โอ้โหมันไม่นิดละพี่น้องเอ้ย ให้อาหารไก่ <coughs> ยังเป็นหน่วยมาอีกเด้อพี่น้องคนน่ะฟ้าสว่างสว่างสดใส แต่เย็นนิดๆนะคะ ฟ้าสว่างสว่างสดใส แต่เย็นนิดๆ ลมเมื่อคืนนี้แรงจัง ชมวิวสวยๆ ท้องฟ้า ดูวิวสวยๆ ดอกไม้สวยๆจ้า รถสาก็เยอะ รถก็ไม่มีจะไป ขี่ไปไหนมาไหนเลย ดูว่าตื่นนี่อย่างไกลกันเลย วิ่งเตลิดเปิดเปิง ฟ้าสว่างสว่างสดใส แต่เย็นนิดๆ ทุกคน ชมบ้านแสงอรุณตอนเช้า อากาศ เย็น ให้อาหารไก่ <coughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคน ให้อาหารไก่ <coughs> โอ้โหมันไม่นิดละพี่น้องเอ้ยดูสิเพื่อนเพื่อน ดื่มกาแฟ เพิ่มพลัง ใส่ตบ รถซาก็เยอะ รถก็ไม่มีจะไป ขี่ไปไหนมาไหนเลย สุดสวยยามเช้า วันจันทร์นะคะทุกท่าน รู้ว่าตื่นนี่อย่างไกลกันเลย วิ่งเตลิดเปิดเปิง รถซาก็เยอะ รถก็ไม่มี